น้ำพริกอ่อง ทำฟ้าวๆ รีบๆ ตำก็ไม่ละเอียด แช่ก็ไม่ได้แช่พริก รีบจัด <laughs> เวลาน้อย แต่ว่าอร่อย หอมอร่อย เหมือนของแท้เลย คนกินบอกเหมือนของแท้ ของแท้นี่คือของภาคเหนือ โอ้ย เป็นหวัด โคเลโคเลพริก คั่วพริกให้หอมๆ แล้วก็ใส่หมูสับลงไป ใส่หมูบดลงไป คั่วให้สุก ใส่หมูลงไป โคเลโคเล โคเลให้สุก แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่ พอหมูเริ่มได้ที่นิดนึง เราก็ใส่มะเขือเทศลงไป น้ำมันจะออกมาเอง ก็ใส่น้ำล้างครกนิดนึง มะเขือเทศลงไปเลย โบ๊ะบะโบ๊ะบะ ไม่ค่อยโบ๊ะเท่าไหร่ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ลืม รีบทำให้เสร็จไวๆ ก็ทุลักทุเลนิดนึง นี่เริ่มหอมแล้วทุกคน นี่พอได้ที่แล้วน้ำมันจะออกมาเอง คือแบบว่าจิ้มกับผักสดนี่นะ แตงกวากับขมิ้นขาว อร่อย อร่อยมากๆ รสชาติออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวๆ หวานๆ หรือใครจะมีสูตรที่ทำดีกว่านี้ก็ทำ ไม่ สูตรใครก็สูตรมัน สูตรอีฉันต่างหาก <laughs> เอาที่ถนัด เอาที่ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก เอาที่สบายๆ ที่ทำแล้วไม่ยุ่งยาก ทำโลด นี่ก็จะปั่นก่อนแล้วก็มาตำ <coughs> จะได้ไม่ตำนาน เพราะว่าวันนี้รีบไปธุระ เลย หอมมากเลย ยั่วๆ เลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ